สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ แปด ถึง สิบสี่ มกราคม ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า และติดต่อสอบถามเรื่องสร้อย Amethyst นะครับผม อ่า ส่งเสริมเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ ส่งเสริมเรื่องของโชคลาภและเรื่องของการเงินของคุณนะฮะ ติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า เช่นเดียวกันนะครับ ตุลนะฮะ ชาวราศีตุลนะครับ มา ตุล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  ลิบรานะฮะ โอ้ โอเค โอเค ชาวราศีตุลนะครับ ในสัปดาห์นี้นะฮะ ข่มใจห้ามใจในสิ่งที่ตัวคุณมี โดยเฉพาะคุณจะต้องโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์ ผมรู้สึกว่าสำหรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวราศีตุลที่มีคู่แล้วฟังด่วน ฟังด่วนนะครับผม คุณได้ The Empress เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองเนี่ย ถ้าเกิดอยู่ในความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วนะครับผม ระมัดระวัง อาจจะมีความสัมพันธ์เดิม อาจจะมี ความสัมพันธ์ที่เคยจบไปแล้ว กลับเข้ามาในชีวิตนะฮะ อาจจะทำให้คุณเอง วุ่นวายได้นะฮะ ด้วยพลังงานของ Six of Cups เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองดีลอยู่กับอดีต กลับไปแก้ไขอยู่ในอดีต หรืออดีตวิ่งชนคุณในสถานการณ์นี้ ผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานของ Six of Cups เนี่ย มันเป็นเหมือน เอ่อ บางอย่างที่ในอดีตมันจบแต่มันอาจจะยังจบไม่บริบูรณ์ ไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ยังไม่จบบริบูรณ์ ยังไม่จบตัก ยังไม่จบตักคืออะไร ยังไม่จบตักบริบูรณ์ ยังไม่จบบริบูรณ์ <laughs> หมอคะ เอาจริงดิ จะเล่นอย่างนี้เหรอ ด้วยพลังงานของ Six of Cups ผมรู้สึกว่าสถานการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยอาจจะหวนคืนกลับมา โดยเฉพาะคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วที่ดีอยู่แล้วเนี่ยอย่าเข้าไปเด็ดขาดนะ จะค่อนข้างเป็นปัญหาจะเป็นอุปสรรค struggle พอสมควร เตือนแล้วเนาะ เตือนแล้วเนาะ ถ้าเกิดมันห้ามใจไม่ไหวแล้วหมอทำยังไง ด้วยพลังงานของ The Strength ผมรู้สึกว่าคือต้องห้ามใจให้ได้ อดทนให้ได้สร้างปัญหาแน่ๆนะ มีเกณฑ์ที่ตัวคุณเองแบบเหมือน move on ไปแล้วไปเจอคนใหม่อะไรเงี้ยทำไปแล้ว settle แล้วปรากฏว่าแฟนเก่ากลับเข้ามาพูดเนี้ยไม่รู้จะทำยังไง อันนี้อันตรายนะครับ อันตรายมากๆนะ โดยเฉพาะชาวราศีตุลที่อยู่ในสถานการณ์นี้นะฮะ โสดไปแล้วนะฮะ เคลียร์ไปแล้ว ตัดไปแล้วนะฮะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ไปแล้ว คราวนี้ความสัมพันธ์ใหม่ก็โอเคแล้วด้วยนะ แต่ว่า มีความสัมพันธ์เก่ายัดกลับเข้ามาอีกนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ชาวราศีตุลอาจจะต้องลำบากใจ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูพลังงานใน ภาพรวมของ ในสัปดาห์นี้นะครับมีอะไรที่คุณเองคาดหวังไว้ได้บ้างนะครับ มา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  โอเค สิ่งที่คุณคาดหวังในสถานการณ์นี้คุณได้ King of Swords นะครับ มีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณเองจะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะฮะ ถ้าใครเขาเรียกอะไร รีรอหรือลังเลที่จะตัดสินใจนะ King of Swords เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่คุณเองจะต้องเหมือนกับกลับไปนั่งคิดทบทวนแล้วก็ หาข้อสรุปนะครับผม เดี๋ยวจะลงมือตัดสินใจยังไง เดี๋ยวว่ากันอีกที เดี๋ยวผมจะ clarify มานะ แต่ว่า King of Swords คือการรวบรวมความคิดนะฮะ การเป็นหนึ่งเดียวไม่ใช่เดี๋ยวซ้ายที เดี๋ยวขวาทีไร้ทิศทางในในสถานการณ์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันที่หนึ่งที่คุณต้องทำนะฮะ ข้อหนึ่งข้อเดียวเลยดีกว่าสำหรับ King of Swords ที่คุณต้องทำก็คือ get yourself together รวบรวมสติของตัวคุณ รวบรวมข้อมูลที่คุณมีนะฮะ เพื่อที่จะตัดสินใจในสัปดาห์นี้ให้ได้นะครับผม clarify ว่าคุณต้องตัดสินใจเรื่องอะไรบ้างนะครับผม อันที่หนึ่งคุณได้ The Hermit เป็นการตัดสินใจที่ตัวคุณเอง เอ่อเขาเรียกอะไรดี พยายามคิดมาสักระยะหนึ่งแล้ว ลองนึก หนึ่งเรื่องที่ตัวคุณเองคิดมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วยังไม่ได้ตัดสินใจ แล้วควรจะตัดสินใจก่อนหน้านี้แล้วแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจ เรื่องนั้นแหละที่สัปดาห์นี้คุณเองจะต้องลงมือต้องตัดสินใจต้อง execute นะครับผม ก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปนะฮะ Clarify King of Swords ได้ Six of Cups นะฮะ อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของปัญหา ในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องเดิมๆ ในเรื่องคนเก่าของคุณ ในเรื่องของความสัมพันธ์เก่าของคุณนะฮะ ถ้ายังไม่เสร็จสิ้นยังค้างคาอยู่จัดการให้เสร็จสิ้นในสถานการณ์นี้นะฮะสำหรับตัวคุณเองผมรู้สึกว่าตัวสถานการณ์เนี้ยคุณเองอาจจะได้ตัดสินใจอะไรได้สักทีในเรื่องของความสัมพันธ์เก่าของคุณ ในเรื่องของเอ่อ relationship เก่าของคุณนะครับผม ส่วนคนโสดนะฮะเป็นอิสระจากปัญหาทั้งมวลนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวคุณเองในช่วงนี้มีเกณฑ์ในสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ที่อาจจะโทรไปหาแม่นะฮะ โทรไปหาคนที่คุ้นเคย โทรไปหาคนที่คุณห่วงใย มีการเดินทางกลับบ้านนะครับผม ไม่ว่าตัวคุณเองจะกลับภูมิลำเนากลับบ้าน ตัวคุณอยู่ต่างประเทศแล้วจะกลับไปที่ ประเทศที่คุณมาจากมานะครับผม โอเคนะ คุณได้ อ๋อ โอเค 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 ตัดสินใจแล้วจะมีหนทาง ตัดสินใจแล้วจะมีทางเลือก ตัดสินใจแล้วจะมีทางออกด้วยพลังงานของ Seven of Cups นะฮะ โดยเฉพาะผมรู้สึกว่า โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย สัปดาห์นี้ต้องเป็นสัปดาห์ที่ตัวคุณเองต้องตัดสินใจเอายังไงดี คิดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ อย่าผลีผลามตัดสินใจไปโดยที่ยังไม่ได้คิดนะ อันนี้เป็นเรื่องของสถานการณ์ที่ตัวคุณเองต้องตัดสินใจแบบคิดนะฮะ King of Swords เนี่ย Swords หมายถึงอะไร Swords หมายถึง ดาบ หมายถึงความคิด หมายถึง wisdom หมายถึงปัญญา หมายถึงสิ่งที่คุณเองไตร่ตรองจนกลั่นกรองจนเป็น เป็นข้อสรุปในสถานการณ์นะฮะ โอเค คุณได้ The World นะครับ เออ ในช่วงสัปดาห์นี้เป็นช่วงที่ตัวคุณเองปิดโปรเจกต์ขมวดปมทำเรื่องปิดการขายนะครับผม ปิดการขายเป็นเซลล์เป็นอะไรปิดการขายให้ได้ หรืออาจจะ เอ่อเขาเรียกอะไรสำเร็จในเรื่องบางอย่าง เดี๋ยวเรา clarify the world นะฮะ the world the fools โอเค เป็นการปิดจ็อบเก่าของคุณทั้งหมด ปิดจ็อบ ปิดความสัมพันธ์ ปิดเรื่องของการลงทุนหรืออะไร และเริ่มต้นใหม่ด้วยสิ่งใหม่ที่จะเข้ามาโอกาสใหม่ที่จะเข้ามา The Fools นะฮะ ผมรู้สึกว่าต่อถ้าเกิดต่อจากนี้ถ้าเกิดตัวคุณเองยังทำสิ่งเก่าไม่เสร็จเนี่ย สิ่งใหม่เข้ามาอาจจะกลายเป็นเฮ้ยนี่ก็ต้องทำอันเก่าด้วยเฮ้ยทำอันใหม่ด้วย มันก็เลยกลายเป็นหลาย ๆ อย่างที่คุณทำอาจจะไม่ประสบความสำเร็จได้นะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวัง คุณได้ Four of Cups นะฮะ อืม ในโอกาสนี้ผมรู้สึกว่าโอกาสนะ เออ ในช่วงนี้จะเข้ามาพร้อมๆกันหลาย ๆ ทางนะ แต่ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองก็ไม่รู้ว่าจะเอาอยัางไง You didn't figure it out which which cups you're gonna go, which cups you're gonna no and you kinda เหมือนกับคุณรู้สึกปฏิเสธในสถานการณ์ในทางเลือก คุณเหมือนกับคุณเองยังไม่เจอทางที่ใช่ ยังไม่ใช่คนที่ใช่ ยังไม่ใช่งานที่ใช่ ยังไม่ใช่เรื่องของการลงทุนที่พึงพอใจ ยังไม่ถึงจุดที่คุณจะพึงพอใจนะครับ แต่ว่าด้วยพลังงานของ The World มันหมายความว่าสิ่งเหล่านี้มันถึงสิ้นสุดของมัน มันถึงจุดท็อปของมันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณเองอาจจะมีเกณฑ์ที่เออยังยังงานเนี้ยยังไม่พอใจเลย อยากจะทำให้มันขึ้นต่อไปอีก แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวย หรือว่าคือพูดง่ายๆว่ามันสุดรันเวย์ของคุณ มันสุดทางของคุณตรงนี้แล้ว มันไม่สามารถที่จะทำต่อหรือต่อให้คุณอยู่เพิ่มเติม มันก็ไม่ได้มีประโยชน์ที่ทำให้มันก้าวหน้าไปกว่าเดิม เพราะฉะนั้นก็เลยผมรู้สึกว่าเอออืม ผมรู้สึกว่าควรที่จะ ปิดโปรเจกต์นี้แล้วก็ move on เดินหน้าต่อไป มันน่าจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับ คุณได้ The Temperance โอเค คุณได้ The Temperance เป็นสถานการณ์ที่คุณเองจะค่อยๆ balance นะฮะสิ่ง เก่าออกไป คุณเองจะค่อยๆปิด หนึ่ง สอง สาม สี่ การที่ เหมือนเหมือนค่อยๆคุณคุณควรจะค่อยๆ transition มันไม่ได้เป็นลักษณะที่เฮ้ยงานใหม่เข้ามาเออปิดตรงนี้เลยเหมือนดับฟึบปุ๊บปิดไฟปุ๊บปั๊บอย่างนี้เลยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันไม่เป็นอย่างนั้น มันเหมือนกับ ค่อยๆ re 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 แล้วก็ เอ่อ move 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 บางส่วนไปอีกไปอีก ไปอีกความสัมพันธ์หนึ่งไปอีก location หนึ่งไปอีกงานหนึ่งไปอีก job หนึ่งไปอีกการลงทุนหนึ่งเป็นสถานการณ์ที่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเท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 ค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะผมรู้สึกว่าจะประสบความสำเร็จในลักษณะนั้นนะครับผมตัดสินใจปิดโปรเจกต์นะครับผมโอเค ในสถานการณ์นี้อยากรู้เรื่องเงินเหมือนกันใครอยากรู้เรื่องเงินบ้างอ่ะเดี๋ยวเราดูเรื่องเงินกันหน่อยดีกว่า เรื่องเงินได้ The Justice นะฮะผมรู้สึกว่ามีเกณฑ์ที่จะลงทุนใหญ่มีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเอาเงินไปจ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นระเบียบเป็นแบบแผนเป็นเรื่องของการตัดสินนะฮะแผนชำระเงินกู้แผนมีเกณฑ์ที่อาจจะแบบกู้เงินมาอะไรอย่างนี้นะฮะหรืออาจจะได้คำตอบรับว่าตัวคุณเองจะกู้ผ่านไม่ผ่านในเรื่องของการเงินของคุณนะฮะ มีเรื่องของการยืมกู้หนี้ยืมสินแล้วมีเรื่องของการค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอะไรแบบนั้นนะฮะอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องการแต่งงานการมั่นหมาย ค่าธรรมเนียมซื้อขายที่ดินอะไรแบบนี้มันมีการโอนกรรมสิทธิ์ไงเออมันก็เลยจะมีการเรื่องของค่าธรรมเนียมอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องกับ The Justice ตรงนี้นะฮะ Knight of Cups นะฮะไหนคนไหนเป็นเจ้าหนี้ ยกมือครับคนไหนเป็นเจ้าหนี้เออถ้าเป็นเจ้าหนี้ใช่ไหมข่าวดีของคุณมาแล้ว Knight of Cups The Justice เป็นสถานการณ์ที่จะมีเอ่อข่าวดีในเรื่องของ เอ่อเงินโดยเฉพาะเป็นเงินที่แบบติดหนี้กู้หนี้ยืมสินหรือว่าเป็นเอ่อเงินที่ที่เหมือนกับยืมไปมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เข้ามานะครับผม คุณได้ Nine of Cups เออโอเคโอเคได้จนกว่าคุณจะพอใจเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือข่าวดีในเรื่องของการเงินนี่นะเออเป็นสถานการณ์ที่อ่ะโอเค let's say ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นทั้งหมดหรือว่าภาพรวมอาจจะโอ้โหมันไม่ได้ perfect อะไรลักษณะนั้นแต่ว่าในเรื่องของการเงินก็ถือว่าโอเคใช้ได้ในระดับหนึ่งนะฮะในสถานการณ์นี้นะครับผมสุดท้ายภาพรวมของสัปดาห์นี้นะฮะคุณเองจะคาดหวังอะไรได้บ้างนะครับคุณได้เราปิดท้ายด้วย Eight of Pentacles นะฮะ You do you gotta do นะฮะ มันหมายถึงเป็นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการ การเดินหน้าสิ่งที่คุณทำมาแล้วนะครับผม แล้วก็สานต่อในสิ่งเหล่านั้น ขยันหมั่นเพียรอดทนนะฮะ เพราะว่าคือ dedication เป็นสถานการณ์ที่คุณทำอะไรมาอยู่แล้วก็ทำลักษณะนั้นอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนนะครับผม แล้วก็อย่าเพิ่งท้อถอยใช้ความอดทนนะฮะในสถานการณ์นี้ ในเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะ steady คำว่า steady หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเกิดคุณห่างอยู่มันก็ยังห่างอยู่เหมือนเดิมนะครับผม หรือว่าถ้าเกิดมันยังโอเค มันยังพอไปได้ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างก็ยังไปได้นะครับ แต่ว่า ไม่ได้มีสถานการณ์ที่เรียกว่าฟื้นฟูดีขึ้นหรือว่าแย่ลงในสถานการณ์นี้ อืม ก็เป็นสัปดาห์แห่งของการ การเดินหน้านะครับ มีหลาย ๆ เรื่องที่น่าสนใจนะฮะ และนั่นคือพลังงานที่ผมเอามาฝากคุณในสัปดาห์นี้นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับผม และ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับผม วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดีเทวารักษ์